นะ
เดี๋ยวค่อยมาให้ข่าว
ความสัมพันธ์กับเราครับพระอาจารย์
มาสัมภาษณ์ก่อน
อันนั้นคือเขาอ้างครับ
ค่อยมาสัมภาษณ์ท่าน
พระอาจารย์คะตอน
นะ
นักข่าวขออนุญาตนะทุกท่านนะคะ
นี้ยังยืนยันในความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้ว ยืนยันความบริสุทธิ์ของแม่ขาวแม่ชีด้วยครับ
พระอาจารย์หนูขอรบกวนถามอีกนิดนึงว่า
ขอก่อนครับขอก่อนครับ
ที่เขาออกมาคือเขาต้องการทำลายพระอาจารย์หรือว่ายังไงอะ
ขอก่อนครับ ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
เขาต้องการทำลายศาสนาครับ ไม่ใช่ทำลายแค่พระอาจารย์ครับ
เขานัดบ่ายโมงครึ่งน่าจะพอมีเวลาอยู่
นะ
ที่ผ่านมาที่เขาอยู่ในวัดเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะพระอาจารย์
อาจารย์เดี๋ยวขอทางขอทางครับขอทางครับเดี๋ยว
อาจารย์ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยคุยกัน
นะครับ
ครับ
พี่คะ
ขอความร่วมมือ
ครับ
ให้พระอาจารย์ชี้แจง
จังบอกจังบอก
ครับ
ดีๆเนาะ
นะครับไหวนะครับครับผม
เนาะให้ท่าน
เดี๋ยวคุยกันครับผม
เอาเป็นว่า
ไม่งั้นภาพมันออกมามันไม่สวยอะค่ะพี่
เราก็อยากได้ความเป็นธรรมเหมือนกัน
ครับครับขอทางก่อนครับ
คือเราก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับพระอาจารย์นะคะ
เพราะ ชั่วโมงนี้เนี่ย ชั่วโมงนี้พระอาจารย์ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อาจารย์นิมนต์ก่อนครับ
พระอาจารย์ต้องการรับความเป็นธรรมเหมือนกัน
นิมนต์ครับนิมนต์
ครับ
คือคุณผู้ชมฮะมันจะวุ่นก็คือป้าๆทั้งหลายแหละฮะเนี่ยฮะที่แหวกวงล้อมเข้ามาเปิดเสียง